สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือพร้อมทางด้านรีซอนจูภรรยาได้พาจูแอซึ่งเป็นลูกสาวอายุราว 9 ปีที่เชื่อว่าเป็นลูกสาวคนที่2ของทั้งสองคนไปร่วมงานเลี้ยงหรูเนื่องในวาระครบรอบ 75 ปีการสถาปนากองทัพประชาชนเกาหลีหรือว่า KPA ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นสัญญาณล่าสุดที่บ่งชี้ว่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนนี้กำลังถูกผู้นำคิมจองอึนนั้นเตรียมความพร้อมให้เธอก้าวขึ้นมาเป็นทายาทสืบทอดอำนาจการปกครองเกาหลีเหนือคนต่อไป ตามรายงานนั้นก็บรรยายนะครับว่าการเห็นผู้นำคิมจองอึนและลูกสาวที่น่าเคารพของเขาเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารที่ร่วมในงานเลี้ยงดังกล่าวหลายคนนั้นได้รวมตัวกันเพื่อที่จะถ่ายรูปกับลูกสาวของคิมจองอึน ในขณะที่มีการเผยแพร่ภาพบรรยากาศภายในงานเลี้ยงดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าผู้นำคิมจองอึนนั้นเดินจับมือลูกสาวและมีภริยาเดินเคียงข้างเดินเข้ามาในงานขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงร่วมกันปรบมือให้การต้อนรับครอบครัวของผู้นำคิมอีกภาพเป็นภาพถ่ายบนโต๊ะอาหารที่เด็กหญิงจูเอนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างพ่อและแม่ของเธอแล้วก็ด้านหลังนั้นก็จะประกอบไปด้วยนายทหารระดับสูงเป็นจำนวนมากในขณะที่อีฟอีริกอิสลีอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยอีวาในกรุงโซลของเกาหลีใต้ได้ให้ความเห็นว่าในประเทศที่ตระกูลคิมและกองทัพทรงอำนาจการปรากฏตัวของเด็กหญิงในงานสำคัญเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าการโอ้อวดภรรยาและลูกสาวเป็นสิ่งที่ผู้นำคิมต้องการให้ผู้คนสังเกตได้ในต่างประเทศเห็นว่าตระกูลคิมของเขาและกองทัพเกาหลีเหนือมีความเชื่อมโยงกันอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดขณะที่ผู้สังเกตการณ์อีกส่วนหนึ่งมองว่านี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าผู้นำคิมได้เลือกทายาทสืบทอดอำนาจของตนเองแล้วซึ่งเป็นการยืนยันการคาดเดาก่อนหน้านี้กระแสที่คิมจองอึนนั้นพาจูแอไปชมการทดสอบยิงขีปนาวุธนำวิถีข้ามทวีปหรือว่า ICBM ของเกาหลีเหนือเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ที่ผ่านมาคราวนี้เนี่ยครับก็พาไปงานเลี้ยงสำคัญของกองทัพนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับกับความเคลื่อนไหวของเกาหลีเหนือหลังจากที่คิมจองอึนนั้นเนี่ยครับพาจูแอลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนนั้นเนี่ยครับออกงานถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะครับซึ่งลูกสาวนั้นก็บอกว่าคาดว่าอายุเพียงแค่ 9 ขวบเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews เอาไว้ด้วยนะครับ